ต้องไปขนาดนั้นนะ
ยังไม่น่าโอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ดูดเลยอะ
ดูดเลยอ่ะ
ผมก็ว่าไอ้เหี้ยมันเหมือนไม่มีอาการเนี่ยแต่ผมตีแล้วนะเหมือนมันขยับ
เฮ้ยยังอยู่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 
ขยับ ผมตีเข้าไปอะไม้แรกอะโอ้โหไม้ขยับเลย
ตีได้ไหมพี่เต้ย
ได้เลย
อยู่ไหม โอ้ยใหญ่ด้วย โอ้ย ย้ำยัง สวยพี่เต้ย โอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนึกว่า3 โล เอาครับอาจารย์เต้ยครับอาจารย์เต้ย
สวิงไม่มี
หมีจ้า
ฮะ
หมี อาจารย์เต้ยมาฮะเอาดื่มด่ำหน่อยครับเสพหน่อยครับจาน เสพหน่อยครับจาน
แฮปปี้ฟอก โอ้ยเข้าแก้วยาก
เอ้ย เอา
บอกแล้วอย่าให้ตีเอง บอกยังไงอ่ะตีเองตีเองมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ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  เอ้ยเสพก่อน
ตีเองมันเป็นอย่างเงี้ย สอนเองเลยเลือก
เอ้ยเดี๋ยวเอาจอนอย่างนั้นได้เหรอ
ไป
อย่างนั้นก็ได้ สวิงยังไม่ล็อก นี่ จอนเองตีเองนักเลงพอ เดี๋ยว รอแป๊บรอแป๊บ โอ้โห
ใส่พาน เขียน
เฮ้ยชึบ
4
เดี๋ยวประมาณ
4 5 ได้
เดี๋ยวก็รู้
4 ครึ่งประมาณนั้น
โอ้ย
ก็บอกแล้วอย่าให้ตีเอง
เหี้ยเสียดายไม่เห็นตอนกัดหาย
โอ้โหวิ่งใส่
ป้มได้ยินชัดเลยอะ
เฮ้ย ไม่ได้วิ่งอย่างในอยู่นอก
อยู่นอกอยู่ริมนอกใช่ไหม
วิ่งจากขวามาทางซ้าย
โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน